สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอ ER6n นะครับ คันนี้ เป็นปีคศ 2015 นะครับ คันนี้ โครงแดงนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เครื่องดีนะครับ คันนี้ รถเดิมๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ เล่มเขียวนะครับ พร้อมชุดโอนนะฮะ ครบนะครับ รถสวยนะครับ ของแต่งก็ตามรูปล้อของ Z800 นะฮะ ล้อโตนะครับ ล้อโตท่อเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆ ของแต่งมีนิดหน่อยนะครับ มีชิล การ์ดหม้อน้ำ กระจกปลายแฮนด์แล้วก็พวกเบรกคลัตช์นะฮะเรามาดูเสียงเครื่องกันนะฮะ เครื่องเย็นๆนะครับ เครื่องเย็นๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ เครื่องดีเลย สตาร์ทตอนแรกนะครับ จะเร่งปกตินะครับ แล้วก็ พอเครื่องเย็นก็เดินเบาปกตินะครับ นี่นะฮะ ระบบไฟนะฮะ ใช้งานได้หมดนะฮะ ระบบไฟ ABS ใช้งานได้หมดปกตินะครับ ท่อเดิมๆนะฮะ สียังสวยนะครับ มีตำหนิ เล็กน้อยนะครับ นี่สีมันร่อนนะฮะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มีไฟบอกเกียร์นะครับ นี่นะฮะ เครื่องดีนะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่นะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค พร้อมขายนะครับ ติดต่อได้ที่ KO Rider นะครับ Facebook นะฮะ หรือช่อง YouTube นะครับ KO Rider Bike Shop นะฮะ